ก็สวัสดีทุกทุกคนนะกันนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่อง ดี ซี ที เอช อี เช่นเคยนะครับผม ได้ครับตอนหน้าปกคลิปนะครับผมนี่ผมก็จะมา สอนลง mod จี ที เอ San นะครับผมเป็น mod skin นะครับผม อ่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็จะเปิดแอปสีเขียนมานี่นะครับผมใน Play Store นะครับผม แอปนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผม แอปนี้ก็ใน Play Store นะครับผม แต่แต่แอปนี้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผม นี่นะครับผมอย่างแรกให้เราไป อย่างแรก ขึ้นมาเนี่ย อย่างแรกนะครับผมมาเราที่แอปนี้นะครับผม เข้ามาเสร็จจะผมอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับผม ให้เราไปเราไปโหลด mod นะครับผม <coughs> ผมก็จะ mod ผมก็จะ mod mod skin เจ เอ เค นะครับผม นี่นะครับผม mod นี้นะครับผมเนี่ย mod นี้นะครับผม นี่นะครับผม ให้เรากดไปหนึ่งครั้งเลยนะครับผม แล้วก็กดอันที่สองนะครับผม รหัสก็เป็น สามสามสองสองหนึ่งหนึ่งแล้วก็ผมนี่นะครับผมรหัสกดโอเคไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะผมมันก็จะได้หน้านี้มานะครับผม แล้วก็ให้เรากดค้างนะครับผมเพื่อเปลี่ยนชื่อนะครับ สำหรับคนที่ จี ที เอ แต่ไม่ออนไลน์นะผมไม่ต้องกดค้างก็ได้นะครับผม กดเลื่อนหาเลยนะครับผมนี่ผมต้องกดค้างเพื่อเปลี่ยนสีนะครับผมเปลี่ยนไอชุด ครับผมเป็น M ผมขอ ขอไปดู ไอ ดี กันนะครับผม ดูชื่อตัวละครที่ผมจะลง นี่นะผมนี่นะของผมตัวผมตัวนี้ที่ผมที่ผมใส่อยู่นะ โอ๊ยเป็นไรละนี่นะครับของผมนะ ให้ให้ให้เราดูชื่อตัวละครตรงนี้นะครับผม นะตรงนี้นะครับผมของผมเป็น B A ของผมเป็น B A L E ศูนย์หนึ่ง B A L E ศูนย์หนึ่ง A L E ศูนย์หนึ่ง กด กดค้างตรงนี้นะครับผมกดค้างตรงที่ไฟล์เราจะแตกกดค้างนะครับผม แล้วกดตรงนี้นะครับผม นะตรงนี้ กดลบแล้วก็กดเป็นที่ไฟล์เราเป็น B A L E ศูนย์หนึ่ง ทัว B ถูกแล้วผมเฮ้ยว่า B M M วะ แป๊บนะครับผม M นะครับผม ตัว M เป็นตัว M นะครับผู้ชม เดี๋ยวผมก็สร้างไฟกันแป๊บ โอเค นี่นะ ผมขอไปแก้กันก่อน M จากนั้นก็ให้เรากาคัดลอกเลยนะครับผม แล้วก็กดค้าง ปึ๊บแล้วกดตัด ที่นี้วางเลยนะครับผม จากนั้นผมให้เราไปที่หน้านี้นะครับผมที่ Android นะครับผม นี่นะครับผม Android Nata หาคอน Rockstar Game ผมเจอแล้วครับ นี่ครับคอน Rockstar Game กดไปเลยครับ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรากด ที เอ็กซ์ ดี บี ครับตรงนี้ครับ กดค้างเลยครับ แล้วก็ให้เรากด ตรงนี้นะครับผม คน คนที่ไม่มีครับมันให้คนที่ไม่มีนะครับผม ให้เรามากดตรงนี้นะครับผม แล้วมันจะมีตัวด้านบนขึ้นนะครับผม แต่ของผมมันไม่มีรูปเป็นไร ให้ให้ให้เรากดตรงนี้นะครับไว้เป็นหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็ให้เรากด จี ที เอ สาม แล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี บี นะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็ให้เรากดค้างเลยนะครับผม แล้วก็ให้เรา แล้วก็ให้เรากด ตัดเลยนะครับผม แล้วก็ให้เรากด ตรงนี้เลย แล้วก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ให้เรากด ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ที่ แล้วก็ให้เรากด ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด ตรงนี้นะผมหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับผม รอนะครับผม ถ้าเสียงถ้าเสียงแทรกก็ต้องขอไปด้วยครับฝนตก เราเอามาเสร็จแล้วผมก็กดออกเกมมานะครับผม แล้วก็ให้เราไปที่ แอปนี้นะครับผม กดไปเลยนะครับผม แล้วกดตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไปที่ Android นะครับผมนี่นะครับ Android แล้วกดตรง จี ที เอ สามนะครับผม แล้วก็ให้เรากด ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะครับผม แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ของผมเป็น B A L E ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ให้เราทำการ นี่ค้างกดค้างเลยนะครับผม แล้วก็กดอันที่สองตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรากด ตรงนี้นะครับผม แล้วก็หาไฟล์ดาวน์โหลดนี้นะผมเจอแล้วผม เนี่ยไฟล์ดาวน์โหลด กดทันทีนะครับผมไม่ใช่ไฟล์ดาวน์โหลดนี่หว่า ไฟล์ที่เราเอามาที่ตอนนี้ก็ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับผม มาสกิน นี่แล้วก็กดตรงนี้นะครับผมที่ผมเอาไว้เอาผมใส่ แล้วก็ให้คุณกด ตรงบนตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้คุณกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้คุณออกเลยนะครับผม แล้วก็แอปนี้นะแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ให้คุณ กดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ให้คุณ กดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้คุณกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้คุณกดเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ แล้วก็ให้คุณกดรูปบวกตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้คุณเลือกอัน ตรงนี้นะครับผม อยู่นี่ใช่ไหมของผมที่เอาไว้ไว้ตรงนี้เนาะ นี่ครับผมเป็นเอาเอาใส่นี่ไว้นะครับผมเนี่ย กดไปเลยครับผมนี่ที่ผมเอาใส่ไว้ในนี่ กดเลยนะครับผม แล้วคุณก็ กดตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกเป็นอันที่สองนะครับผมตรงนี้นะครับผม แล้วคุณก็กดโอเคนะครับผม แล้วก็รอให้มันนะครับผม สอง ถ้าคลิปนี้เสียงเบาต้องขออภัยนะครับผม เหงา ถ้าไม่ใช่โอเคอย่างนี้ครับผมให้เรากดโอเคตรงนี้เลยนะครับผม ออกเกมนะผมแล้วก็เรากดที่นี่นะครับผม แล้วก็ให้เราไปที่ Android นะครับผม แล้วกด ตรงนี้นะครับผม กดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับผม แล้วคุณก็กดตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้นะครับผม จี ที เอ สาม เอ็น จี ก็ ที เอ็กซ์ ดี นะครับผม กดค้างนะครับผม แล้วกด กดค้างแล้วกดตัดนะครับผม นี่นะผมตรงนี้นะ นั่นนั่นนะ โอ้ย เนี่ยนี่นะครับผม แล้วที่ นาต้านะครับผม หาคอมตรง Start Game นะครับผม นี่ครับผมเจอครับผม Start Game ให้เรากดเป็นหนึ่งทีนะครับผม แล้วกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด ที เอ็กซ์ ดี บี นะครับผม แล้วก็กดวางเลยนะครับผม แล้วก็เราก็ออกเกมแล้วนะครับผม แล้วก็ไปที่เข้าไปเกมในเกมเลยนะครับผม แต่ผมจะตัดตอนเข้าเกมเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้แล้วนะครับผมผมจะต้องขอลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมบ๊ายบาย